เต่าตัวนี้หลุดออกจากบ่อเลี้ยงไปเป็นเวลาสองเดือนนี้เดินเล่นอยู่ดีๆน้องก็ได้ปรากฏกายออกมาให้ได้เห็น
วัน
<laughs> นึกว่าน้องหายไปแล้วใส่น้องเห็นว่าเราทำคอนเทนต์จับเต่าแล้วปังแล้วปัวอันนั่นไงมุดหนีแล้วมาเริ่มกันเลยเต่าในบ่อนี้รอบที่แล้วฉันก็ใช้วิธีโยนอาหารแบบนี้แหละแกว่ายมากินอาหารฉันก็จะใช้กระชอนตักแกเลยแหมเรานี่มันฉลาดซะจริงๆเฮ้ย
สง จับ พอ อ้าว
<laughs> มันไม่สนใจอาหารว่ะทุกคน
เฮ้ยนี่กา
คือน้องอาจจะโฟกัสที่เราอยู่เลยไม่ได้สนใจอาหารเดี๋ยวเราจะนั่งรอนิ่งๆให้น้องตายใจผ่านไปสองชั่วโมงน้องก็ยังลอยอยู่กลางบ่ออยู่ดีแล้วฉันจะเอากระชอนไปตักกันยังไงเออฉันคิดว่าฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
เดี๋ยว ผ่าน แล้ว เอ่อ
มาเริ่มกันเลย และนี่ก็คือช่างสิงห์ผู้เชี่ยวชาญในการหาอาหารป่าวันนี้ขอยืม
วัน
skill การหว่านแหของช่างหว่านจับเจ้าเต่าตัวแสบตัวนี้หน่อยดูจากท่าทางของช่างแล้วผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลย
เมื่อวาน ดู
เป้าหมายของเราอยู่ที่กลางบ่อน้ำเมื่อแหของฉันแผ่กระจายเป็นวงกว้างไม่ว่าแกจะขยับไปทางซ้ายหรือทางขวาแกก็จะเจอแต่ทางตัน
แกไม่รอดแน่ ไม่ แก
<laughs> โอเคมันเริ่มมุดแล้วครับช่างหว่านแหไปได้เลยช่างสิงรีบวิ่งลงมาแล้วหว่านแหไปด้วยความรวดเร็ว
ช่าง วับ
แหแผ่กระจายเป็นวงกว้างและจมลงน้ำด้วยความว่องไวจากนั้นช่างก็นั่งรออย่างใจเย็น
และ จาก
โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เต่าหรือเปล่า
เออคิดว่าจะได้ไหมครับช่าง
ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผมสิผมนี่เซียนหว่านแหเลยนี่
โอ้โห
เดี๋ยวรอให้น้ำมันนิ่งแป๊บหนึ่งผมเอาไปเอาให้ปะดิมปะดิม
ไปเลยช่าง อ่ะและเมื่อมั่นใจว่าแหคุมเต่าเรียบร้อยแล้วก็ลงไปเช็คดูซะหน่อยอ่ะทุกคนตอนนี้เรามาคอยลุ้นด้วยกันดีกว่า ว่าเราจะจับน้องเต่ากันได้หรือเปล่าคุณช่างค่อยๆสาวแหด้วยความใจเย็น
ลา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  ลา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 เขาบอกว่าเวลาจะทำอะไรต้องทำด้วยความใจเย็นนี่ถ้าทำด้วยความใจร้อนนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ
อันนี้ผมก็ทำด้วยความใจเย็นแล้วก็เออเต่ามันอยู่ไหนนี่หรือมันหลุดออก
เอาเต่าผมล่ะ หรือมันมุดดินไปแล้ว
นี่ขนาดใจเย็นสุดๆแล้วนี่แล้วเต่ามันหายไปไหน
สรุปคือปฏิบัติการหว่านแหล้มเหลว คุณช่างบอกว่างั้นเรามารอจับตอนกลางคืนดีกว่าเพราะสายตาของเต่าในตอนกลางคืนจะไม่ดีเท่าตอนกลางวันบางทีน้องอาจจะขึ้นมานอนเฉยๆให้เราจับก็ได้เพราะว่าน้องมองไม่เห็นเรานั่นเองและตอนนี้ผมกับช่างก็ส่องไฟฉายไปทั่วบ่อเลยแล้วเวลาก็ผ่านไปประมาณ
เพราะ วัน อ่ะ แล้ว
ยี่สิบ นาที ผมก็เจอกับแมวนั่นเองเฮ้ยจะมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันมาจับเต่า
เช้าวันต่อมาผมก็คิดได้ว่าผมจะพายเรือไปอยู่ตรงจุดที่น้องชอบโผล่มาบ่อยๆ
ไปนั่งรอนิ่งๆสักครึ่งชั่วโมง
พอน้องโผล่มาก็เอาสวิงตักเลยดูเหมือนจะเป็นแผนที่แยบยลแต่พอเจอแสงแดดวันนี้แล้วขอถอยทัพก่อนดีกว่าไม่ไหวจริงๆพายเรือไปเป็นลมอยู่กลางบ่อนี่ตลกแน่ๆเลย
ดู แต่พอ ถ้า
<laughs> อุ้ยนั่นไงทุกคนน้องโผล่มาอีกแล้วเดี๋ยวขอลองหว่านอาหารก่อนเผื่อน้องกิน
เดี๋ยว เฮ้ยพวกแกนี่มันอาหารปลาไม่ใช่อาหารแมว
โอ้กินกันฉ่ำเลยนะ
รสชาติเหมือนสาหร่ายสไปโรริน่า
โอเคปล่อยให้มันกินแผนวันนี้คือผมจะหย่อนอาหารลงไปใกล้ๆสะพานแล้วก็ยืนรอให้นิ่งที่สุดให้น้องมั่นใจว่าเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตน้องว่ายมากินอาหารที่เราหว่านแล้วก็จะกระโดดลงไปแล้วก็เอาสวิงครอบน้องเลยไงแยบยนต์ปะโอ้แต่แดดไหม้หลังมากทุกคน
ไป แล้ว สุด พอ เป็น ไม่ไหวไม่ไหวแดดแรงเกิน
ขอเปลี่ยนแผนดีกว่า เอาเป็นว่าเรามานั่งรอใจเย็นๆในร่มเวลาน้องโผล่หัวขึ้นมาแสดงว่าน้องกำลังจ้องเราอยู่
เวลา
แต่เมื่อน้องดำลงไปแล้วแสดงว่าน้องไม่ได้จ้องเราเออแล้วเวลาน้องเพิ่งดำลงไปใหม่ๆเนี่ยจะมีฟองอากาศเล็กๆโผล่ขึ้นมาเพราะน้องกำลังหายใจอยู่ใต้น้ำยังไงล่ะ
แต่ แล้ว เพราะ
เราก็ลงไปยืนรอนิ่งๆค่อยๆสังเกตฟองอากาศของน้องที่ลอยขึ้นมา
ค่อย
แล้วค่อยๆเดินเข้าไปให้ใกล้ที่สุด และเมื่อเราเห็นฟองอากาศโผล่ขึ้นมาอีกครั้งก็ให้เดาไปว่าน้องต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆตะครุบลงเลยไม่รู้แหละว่าเป็นเต่าหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นฟองมันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่าง
และ ไม่
<laughs> และสิ่งที่ผมได้ขึ้นมาก็คือ เย้เต่า
นั่นเอง
โอ้โหหายไปตั้งสองเดือนเจอตัวสักทีนี่ก็คือเต่าจีนคอลายตัวใหญ่หลุดไปตอนที่บ่อเลี้ยงชำรุดเมื่อสองเดือนที่แล้วนี้เป็นตัวเมียนะทุกคนแต่ว่ามีตัวผู้ตัวหนึ่งผมรับมาเลี้ยงพร้อมๆกันแล้วตัวเขาติดกันมากเรียกว่าเดินดมกันทั้งวันก็ว่าได้ตอนที่เจ้าตัวเมียหายไปแรกๆเนี่ยผมดูออกเลยว่าเจ้าตัวผู้ตัวนี้มีอาการกระวนกระวายมากคือว่ายน้ำไปมาแล้วชะเง้อคอมองหาเป็นอาทิตย์อ่ะแล้ววันนี้ทั้งสองตัวก็ได้กลับมาเจอกันแล้วนะแต่ว่าเหมือนผมจะยังปล่อยน้องลงไปไม่ได้เพราะว่าน้องมีปลิงติดมานี่เองโอ้โหทุกคนแล้วถ้าผมปล่อยลงน้ำไปนี่ปลิงระบาดในบ่อผมแน่เลยค้นหาใน
และ น้อง ตัว ที่ผม คือ โอ้ คน
Google ที่ก็บอกให้บีบน้ำมะนาวใส่เต่าเลยบางคนก็บอกว่าเอาเกลือทาสิผมก็ไม่รู้จะเชื่อใคร
บาง
<laughs> พอดีที่บ้านมีสบู่อาบน้ำสัตว์ exotic ของเบฟครับพอดีเลยเอามาอาบน้ำให้น้องก่อนละกันพอดีว่าตัวน้องมีคราบเขียวๆติดมาด้วยจะได้ดูสะอาดสะอ้านก่อนปล่อยลงบ่อนี่ดูสิทุกคนเงาวับเลยยังก็ได้เต่าใหม่เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ว้าวไปกว่านั้นทุกคนคือปลิงมันหลุดว่ะ
ก็เลย พอ นี้ ยัง แต่
<laughs> คือปกติน้องจะเกาะหนึบๆตามผิวหนังแต่ว่าอันเนี้ยหลุดลงมานอนเลยทุกคนแล้วเนี่ยสะกิดตัวออกมาง่ายมากเฮ้ยอันนี้คือไม่รู้มาก่อนจริงๆแล้วตัวที่ยังไม่หมดแรงเขาก็จะดุกดิกดุกดิกดูเมาๆอยู่อย่างเงี้ยรอไปสักพักเดี๋ยวเขาก็ร่วงลงพื้นเองโอ้โหผมเกือบได้บีบมะนาวทาเกลือเต่าแล้วนะเนี่ยเปรี้ยวๆเค็มๆกำลังแซ่บเลย
แล้ว โอ้
<laughs> อ่ะแล้วผมก็มาอ่านส่วนประกอบของสบู่เขานะคือเขามีสารสกัดจากผลไม้มันก็น่าจะมีกรดอ่อนๆทำให้เจ้าปลิงพวกนี้หลุดออกมาก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผิวหนังและดวงตาของเต่าและเมื่อผมเอาน้องปลิงออกหมดแล้วก็ได้เวลาคืนน้องสู่บ่อนั่นเองโอ้สะอาดเงาวับเลยยินดีต้อนรับกลับบ้านนะเดี๋ยวจะให้มาซูริช่ำๆเลยชายของแกรออยู่ในบ่อนี้รีบกลับลงไปหาเขาซะจบไปแล้วสำหรับภารกิจจับเต่าที่สุดแสนจะยาวนานเพื่อนๆชอบคลิปยาวๆแบบนี้ก็พิมพ์บอกกันหน่อยนะจะได้ทำให้ดูอีกแหมหายไปสองเดือนกลับมาทีเนื้อหอมเลยนะมีผู้ชายกอดทั้งสองตัวเนี่ยดมกันทั้งวันทั้งคืนไม่รู้ว่ามันหอมยังไงนะอ้าวปีนขึ้นหลังแล้วเฮ้ยจะทำอะไรกัน
คือ ซึ่ง ทำ แต่ โอ้โห เลย ผู้ชาย ก็ ถ้า แม่ ดม ก็ไม่
<laughs> เป็นภาพที่ติดเรทไม่น่าดูเลยไปดีกว่าเต่าซ่ามหาประไลสกรึด
เต่าซ่ามหาปลัย